สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้คลิปนี้นะฮะผมจะมาแจ้งข่าวนะฮะสำหรับ เอฟ ซี ของเราทุกคนครับเนื่องจาก Siam Channel นั้นมีการค้นพบเหรียญ แบบพิเศษครับและก็หายาก เราเชื่อว่าจะมีราคาแพงในอนาคตนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะฮะเนื่องจากว่าเราได้ติดต่อไปที่เพื่อนๆนะครับปรากฏว่าเพื่อนๆยังไม่ปล่อยออกมานะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายให้เราเราจะนำตัวอย่างมาบอกกับเพื่อนๆครับมาดูข้อมูลของเหรียญที่เราจะพูดถึงนะครับเพื่อนๆครับฟังให้ดีนะครับมีจริงๆนะครับขอยืนยันนะฮะ Siam Channel ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมา เป็นเหรียญนะครับที่เป็นสีทองเหลืองแบบนี้ครับ สีทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่สิบครับ ที่เราพบเจอกันอยู่บ่อยๆนี่แหละนะครับ ที่มีด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้นี่ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับฟังให้ดีนะครับ ด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะประจำพระองค์นะฮะแบบนี้นะครับ ซึ่งสีทองเหลืองเนี่ยนะฮะผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญนะฮะ สองบาทนะครับที่เราพบเจอใช่หรือไม่ครับ นะฮะถ้าเกิดว่านะครับเป็นเหรียญนะครับ หนึ่งบาทนะฮะของในหลวงรัชกาลที่สิบ จะเป็นสีออกสีเงินแบบนี้ใช่หรือไม่ครับ แต่เป็นตราสัญลักษณ์แบบนี้ใช่หรือไม่ครับ เพื่อนๆครับวันนี้นะฮะ Siam Channel นั้นนะครับมีข้อมูลใหม่มาฝากเพื่อนๆครับ คือเราได้ค้นพบนะฮะมีเพื่อนๆส่งมาขายให้เรา เราเสนอราคาไปแพงนะครับต้องบอกว่าแพงเลยนะครับ คือเป็นเหรียญสีทองเหลืองแบบนี้ครับ นะฮะเป็นสีทองเหลืองเหมือนเหรียญสองบาทแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าใครเจอนะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีทองเหลืองแบบนี้แต่ด้านหลังนั้น เป็นตราสัญลักษณ์แบบนี้แหละนะครับแต่ว่านะครับด้านหลังของเหรียญนี้ นะครับที่เราค้นพบนั้น จะเขียนคำว่าหนึ่งบาทครับ ไม่ใช่สองบาทนะครับ นะฮะไม่ใช่สองบาทนะครับแต่จะเขียนว่าหนึ่งบาทนะฮะเป็นเหรียญสีทองเหลืองแบบนี้จะมาให้ดีนะครับเพื่อนๆลองหาดูนะครับมีจริงๆครับ Siam Channel ยืนยันอ่ะเดี๋ยวเพื่อความสบายใจเดี๋ยวหาว่า Siam Channel นั้นมโนขึ้นมาขออนุญาต ขึ้นภาพครับ นี่คือภาพที่เราติดต่อเพื่อนๆไปครับดูข้อความที่เราคุยกัน เสนอไปแพงนะครับเสนอไปสูงถึง สองพัน แต่เพื่อนๆยังไม่ปล่อยให้นะครับ มีจริงๆครับนี่คือภาพนะฮะเอาอีกครั้งหนึ่งครับเห็นไหมครับ ซูมดูใกล้ๆครับ นี่คือเหรียญที่เรากำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับนี่ฮะผมขึ้นภาพให้อยู่นะครับฝั่งซ้ายมือนี่ครับคือเป็นสีทองเหลืองนะฮะด้านหน้าจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบ ด้านหลังนั้นก็จะมีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ ปกติเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญสองบาทครับเป็นสีทองเหลือง แต่เหรียญที่ขึ้นภาพอยู่นี้คือเหรียญหนึ่งบาทครับ และเป็นของจริงด้วยครับเราดูตัวเลขดูนะครับคำว่าหนึ่งคำว่าบาทนะฮะ ไม่มีการปลอมแปลงครับเหรียญนี้เรามั่นใจนี่ครับ เราเสนอราคาไปแพงอยู่นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับแต่ปรากฏว่าเพื่อนยังไม่ขายให้ผมเชื่อว่าไม่มีเหรียญเดียวครับ นะครับนี่ฮะผมขึ้นภาพหน้าจออยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ นี่ครับเพื่อนๆดูไว้ครับ แล้วก็นะฮะเพื่อนๆครับเหรียญแบบนี้สังเกตง่ายๆนะฮะดูของแท้ของปลอม นะครับหรือของลอกเลียนแบบหรือเปล่าผมจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆไปเจอ สีทองเหลืองนะฮะซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญแบบนี้ นะครับให้เพื่อนๆนั้นนะครับนำแม่เหล็กนะฮะ นำแม่เหล็กนะครับมาดูดดู ถ้าติด อาจจะโดนนะครับชุบมา แต่ถ้าไม่ติด ของแท้ครับยินดีประเมินราคานะครับปกติเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาล ที่สิบนั้นจะเป็นสีเงินแบบนี้และแม่เหล็กดูดติดใช่หรือไม่ครับ นะฮะแต่เหรียญที่เราค้นพบที่ขึ้นภาพหน้าจอให้ชมอีกครั้งหนึ่ง คือเหรียญหนึ่งบาทครับแต่เป็นสีทองเหลืองแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับถ้าแม่เหล็กดูดติดไม่รับซื้อนะครับแสดงว่าโดนชุบมานั่นเองครับหรือว่าเคลือบมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือข่าวสารที่รวดเร็วจากทีมงาน Siam Channel ครับเหรียญนี้มีราคาแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของเราพบเจอนะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทซึ่งเป็นสีทองเหลืองนะฮะของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นนะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ครับ นี่เป็น คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนั้นเป็นสยามสี่สี่หกหกนะครับ นะฮะตอบสดกับเพื่อนๆนะครับสามารถพูดคุยกับ Siam Channel ได้ส่วนไลน์ด้านล่างนะฮะสองไลน์แอดนี้นะครับเป็นไลน์ตอบกลับอัตโนมัตินะครับถ้าของท่านไม่มีราคาหรือไม่ตรงสเปคที่เราต้องการใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นไถ่ถามเข้ามานั้นนับหมื่นข้อความนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เราพูดคุยกันนะครับอยากจะมาปรึกษากันไปที่สยามสี่สี่หกหกครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับว่าเหรียญนี้มีจริงๆบนโลกใบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณ และสวัสดีครับ